ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนลนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับนกแก้วมาคอ ซึ่งเป็นนกที่ตำหนักอาจารย์นอตตี้นะครับเวลาที่เรา ลุ้นเลขปุ๊บจะร้องทันทีนะอย่างงวด 91 ก็ร้อง 91 อย่างงวดนี้ก็ร้อง งวดที่แล้วก็ร้อง 77 อยู่กันนะครับ เราก็เลยนะลองให้เสี่ยงทายในงวดนี้นะครับ ว่าจะได้เลขอะไรโดยการที่ให้จับให้ทูบให้ เลขทูบเนาะ ให้คาบเลขทูบมาให้เราไปดูซิว่าจะได้เลขตัวไหนครับ
เบลกล้องเบลกล้อง มานะ
เอาตัวช่วยก่อนตัวช่วย
ตัวช่วยนะครับงวดที่แล้วร้อง77อยู่งั้นแหละครับโอ้โห77เอางวดนี้ มาดูกัน
มา
เอา
เดี๋ยว
พี่กง
ตั้งกล้องก่อนตั้งกล้องก่อนดิ
ว่าไงน้องเอฟฟิว
อย่าเพิ่งดิต้องขึ้นครูก่อนดิ
โอ้โหลูกพี่
รำมวยก่อนดิแหม
ลำ โอ
ให้ตก้
ไหนชื่ออะไรลูกหวยออกอะไรลูกวันนี้หวยออกอะไร
เดี๋ยวเรียกอะไรลูกบอกเลขหน่อยดิ
มาอยู่หน้ากล้องนิดนึง มาผมถือเองกัน ลูกพี่เรา <laughs> ตั้งกล้องนานมาก
ใจเย็นก่อน
แอนฟิล
เย็นก่อน
แอนฟิลลูกอ่ะชอบไหมลูก นี่นะครับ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 มาลุ้นกันว่าน้อง
เดี๋ยวยัง
แอนฟิล น้องแอนฟิลดีไหม
แอปพิวแอปพิวแอปพิว
แอปฟิลโอ้ชื่อยากจัง
หรือว่าน้องแก้วจ๋า
อ่ะ
เรียกแก้วจ๋า
นกแก้วมาครอนะครับประจำตำหนักงวดที่จะออก77ก็77อยู่งั้นนะครับ91ก็91อยู่งั้นนะเอางวดนี้เรารู้ที่ว่าจะออกอะไร ก็เลยจะให้ น้อง แอฟฟิล <laughs> ว่าไงลูกว่าไงลูกว่าไงลูก
กินกล้วยยังกินกล้วยก่อนดีกว่าไหม
กินกล้วยไหม อ่ะพูดกับพ่อดิ พูดกับพ่อทักหน่อย พ่อทักดิพ่อทัก
พูดดิพูดดิ
พ่อทักดิ เอานะครับมานี่ครับ โอ้ยลูกพี่ก็แต่งตัวนานจังเลย น้องเขาจะเครียดนะน้องเขาจะเครียดนะ
ไม่เครียดแล้วได้ออกมาเที่ยวได้ออกมาเที่ยว
ไม่เครียด ได้ออกมาเที่ยวไม่เครียดเนาะไม่เครียดนะลูกไม่เครียดนะอย่าบินหนีพ่อนะ อย่าบินหนีพ่อนะลูกไปเอาเชือกกันไหนมาผูกน้องเนาะน่ะเนาะ
เชือกบินเชือกผูกบิน
เชือกบิน
มันจะยืดได้มันเป็นยางยืด
มาอยู่ข้างหน้านะ เรามาให้น้องอ้าว
ครับเอาขึ้นไรอย่างนี้
เอา <laughs> ลีลาดี
โอ้ ย
เอาขึ้นแล้ว เรามาลุ้นเลขกับน้อง เอฟฟิว
เอพิวเอพิว
เอพิว
หรือว่าแอปพิวก็ได้แอปพิวแหละแอปพิว
แอปพิวแอปเปิลแอปพิวแอปพิวนะครับตัวเลขนี้ก็เป็น ตัวเลขนำโชคนะครับให้กับพวกเรานะครับ ว่าจะให้น้อง
หากินกับนกนะครับตอนนี้
แอปฟิวจับตั้งหลายครั้งแล้วนะครับแต่ว่าเวลาหวยจะออกทุกทีเนี่ยแกจะร้องนะครับ งวด91ก็91นะครับงวด77ก็77อยู่กันนะครับ
มา
มางวดนี้
เอาแขนนี่มาเอาแขนแล้ว
ดึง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 
มากอดแขนนี่มา
เอาลูก นั่น
กอดแขนแล้วกอดแขน
โมโหแล้วโมโหแล้ว โมโหแล้ว
เอา
เอาจับเลยจับเลยลูก
ดิ เอาดิ
เอาลูกจับ
เอา
จับจับ
หยิบตัว
จับลูกจับ
กลัวคนแปลกหน้าเดี๋ยวปล่อยเลยมานี่
จับไปลูกจับไปลูกเอาเขาลุ้นกันอยู่นะลูก
เอาลงมาก่อน
เอาลงมาก่อนเอาลงมาก่อน
มานี่กอดแขนนี่มา
เอาฟิว
กอดแขนนี่มา
มาลูกมา
กอดแขนนี่มา นี่มา
เอาละเอาละเอาละ
เอา
เอาละ
หยิบเลยดิลูกเอาหยิบมาหนึ่งเอาเร็ว
เอาละเอาละ ล่วงแล้วเอาแล้ว
มาแล้วนะครับ
มาแล้วมาแล้วไปเอาไปเก็บ
ได้แล้วนะครับ
มาแล้วนะครับมาเดี๋ยวเราจะไปจุดกัน
ไปเราได้แล้วนะครับ
ออกไหมลูก ออกไหม ออกไหม
เรียกอะไรเรียกอะไรเรียกอะไรบอกไง
เรียกอะไรลูก ออกไหมลูก ออกไหม
น้องไอเพียวนะครับน้องไอเพียวนะครับ
แอปพิวแอปพิวไปจุดกัน
เราได้ตัวเลขแล้วนะครับได้ตัวเลขแล้ว
ไปจุดนี่ครับได้มาแล้วนะครับได้มาแล้วนะครับได้มาแล้วนะครับ
ไอเพียวหยิบให้นะครับ
งวด91ก็บอก91 91งวด7ก็7 7อยู่กันนะเอ้ามางวดนี้
ไป
งวดนี้ออกตัวไหนลูก ออกไหมลูกออกนี่ไหม
ยัง
ออกไหมลูก
เขินอยู่ยังเขินอยู่ยังกลัวอยู่ยังกลัวอยู่ไม่ค่อยได้ออกนะครับไม่ค่อยได้ออก
ยังเขินยังเขินคนเอามาจุดกันครับมาจุดกันเลย เอานะจุดแล้วนะครับ จุดแล้วจุดแล้ว
ชมนะครับไปชมนะครับ เลขทูบนกแก้วนะครับนกแก้วหยิบให้นะครับเมื่อกี้นะครับ โอ้กัปตันดังซิ่งไม่ได้ช็อตเด็ดเลยเนี่ย
นกแก้ว ไม่ได้ช็อตเด็ดเลย มา เอา
งูไม่มาแล้วตอนนี้หากินกับนกแล้ว
<laughs>
นกตีเป็นอะไรนกเนี่ย
หนึ่งบ่
นกหนึ่งเหรอ
นกเหรอ
เจ้าจ๊ะ ไม่กลัวลูกไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว ไม่กลัวไม่กลัว
วาย ฟังเจียวแจ๋วอยู่ งวด91ยังบอก91 91อยู่ งวด7ก็7 7อยู่นั่นอยู่
เรียกอะไรเรียกอะไรลูก เรียกอะไร เรียกอะไร
อายคน
เรียกอะไร เรียกอะไร
อายคนอายคน ไม่บอกว่ะ
ตอนนี้
ไม่บอกไม่บอกแต่ว่าเอ้า
มันดุนะครับวันนี้
ลุ้นลุ้นลุ้น
ไม่อยากออกนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ได้นะครับสัตว์
เอา ปักไว้ด้วยครับเด้อตรงนี้เลย มา น้องเอาฟิว <laughs> รอลุ้นรอลุ้นเลขทูบน้อง กวนบินหนีนั่นน่ะ นะมาแล้วตัวแรกมาแล้ว น่าจะเป็น8เด้ตัวนี้ครับ เอฟิวเนาะเอฟิวเอฟิว
กินกล้วยกินกล้วย นี่อ๋อป้อนกล้วยหน่อยดิพี่อ๋อป้อนกล้วยหน่อยดิ
เอฟิว มาป้อนกล้วยป้อนกล้วยดิลูก ป้อนกล้วยป้อนกล้วย
ชื่อว่าอะไร
ตัวนี้น่าจะ3-4
เอเปรี้ยว
แสนได้นี่ ราคานี่
นี่ไงเห็นไหมหางยาว
อร่อยไหมลูก
กินน่าอร่อยนะ
นานๆได้ออกมานี่ เอาป้อนไหมลูกป้อนกล้วยไหม ป้อนกล้วยไหม
มันนี่หยิบเองอ่ะหยิบเองหยิบเอง
หยิบไปเลยเอาหยิบไปเลยเอา
หยิบเองเอาหยิบเอง หยิบเอง
เนี่ย
หยิบเอง
โมโหแล้ว โมโหแล้ว
เอาหยิบเอง ไม่ยอมหยิบ
ไปเอาไปเก็บเดี๋ยวเครียด
เอา
ควรจะบินหนีนะมันจะเครียดไหมเนี่ย
มีเชือกอยู่มีเชือกอยู่
เนี่ย พี่ชอบคนอีก
ชอบคน ชอบคนเวลาเราคุยกันนี่ว่ามันจะร้องกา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 ก
ตัวที่สองมาแล้วครับตัวที่สองมาแล้วเด้อครับ87มาแล้วมาดูใกล้ๆหน่อยดิ น้องเอฟิลมาแล้วน้องเอฟิลนะครับ น้องเอฟิล
อ้าวกินกล้วยก่อน
เอาไทยเนี่ย
เอาไทยป่ะ
เอาอะไรก็ได้แต่ก็น้องเอฟิลจับมาให้เป็น87ตัวต่อไปก็เป็นเลข5เลยครับเด้อ
875
นะครับ
20 แต้มพอดีเลย
875 5 5 5 8 7 5เอานะครับ <laughs> เผื่อเป็นแนวไม่แน่นะครับที่ลองจุดเผื่อจะตรงกับเลขอาจารย์เด้อเนาะ แต่ก็มีเลขหนึ่งนะที่ตรง875ตรงก็น่าจะจุดตั้งแต่งวดที่แล้วเนาะ ถ้าจุดตั้งแต่งวดที่แล้วดีมาทั้ง3ตัวเลยทั้งบนทั้งล่างเลยนะ8575เนาะ ไอ้เนาะเอาใหม่เอาใหม่งวดหน้าเอาใหม่งวดหน้าเอาใหม่ งวดหน้าหยิบกระดาษเนาะตรงๆเนาะ งวดนี้ไม่แน่นะครับเอ้าจากน้องเอฟิลนะครับนกแก้วแสนรู้ที่ตำหนักนะครับของอาจารย์ตีงวดก่อนก็ งวด91ก็บอก9 1 9 1นะพอมางวด77ก็77อยู่งั้นนะเอ้าเราก็เลยเอ้าลองดูซิว่าน้องเขาจะให้ตัวเลขตรงกับเลขอาจารย์ไหมนะเอ้า ก็ยังไงก็เป็นแนวทางนะครับเด้องวดนี้ อ่ะก็ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ